สวัสดีค่ะ มาพบกับ เจ เค โนะ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยช่วยกันกดไลค์กดติดตามไปให้ช่องกับ เจ เค โนะ ด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะเรานำเสนอเป็นบ้านสวนทุเรียน ขนาดพื้นที่กำลังพอเหมาะเลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการพักผ่อนค่ะทุกท่าน สามารถมีรายได้ระหว่างพักอาศัยได้ด้วยนะคะ เพราะบนพื้นที่มีต้นทุเรียนค่ะ อยู่เต็มพื้นที่เลยนะคะ ด้านหลังบ้านค่ะทุกท่านเป็นบ้านสวนนะคะ อากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย ไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้าน เนื้อที่ขนาด สองไร่ สามงาน หก ตารางวาค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ เหมายกแปลงทั้งบ้านและที่ดิน ราคาเพียง สองล้านแปดแสนบาทค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ หน้าแปลงติดกับถนนลาดยางนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ บรรยากาศดีด้วยนะคะทุกท่านร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในตำบลหนองแก้ว อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บนพื้นที่แปลงนี้นะคะ มีบ้านสำหรับพักอาศัยหนึ่งหลัง และมีห้องนอนห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งหลังค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นห้องเก็บของได้ ต่อเติมสำหรับอยู่อาศัยได้นะคะ โครงสร้างดี มีต้นทุเรียน หนึ่งร้อย ต้น อายุ สามถึงห้า ปี มีต้นทุเรียน ห้า ปี ประมาณ สิบ ต้นด้วยกันค่ะ พร้อมกับทางด้านเจ้าของเดิมนะคะ ได้วางระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์ไว้รอบสวนเลยค่ะ พร้อมดูแลสานต่อกันได้เลย ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการพักผ่อน การอยู่อาศัย ทำสวนยามเกษียณ พร้อมกับมีรายได้จากการขายผลผลิตทุเรียนภายในสวนด้วยนะคะ ทำเลของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับเทศบาลโพงาม อยู่ใกล้ถนนใหญ่สุวรรณศรสามสามสายเดิม อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ตลาดชุมชน อยู่ใกล้ตลาดสดประจันตคาม อยู่ใกล้โรงพยาบาลประจันตคาม อยู่ใกล้วงเวียนนเรศวร สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายไปชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ สำหรับวันนี้